ผมจะมีความสุขและตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อปลามากัดเหยื่อ อารมณ์ความตื่นเต้นตั้งแต่วันที่หยิบจับเบ็ดครั้งแรก จนถึงทุกวันนี้ ความตื่นเต้นนั้นยังมีความสนุกไม่ลดน้อยลง สำรวจหมายปลาช่อนใหญ่เขื่อนห้วยหลวง วันนี้ทีมงานเน้นหามาเน้นปลาของเรานะครับ มาทั้งหมด ห้า คนนะครับผมนำทีมโดยน้าปูซ่าปลาสลิดซิ่งนะครับ พาน้องๆเข้าหมายนะครับผมวันนี้ Cool Zaa จะพาไปสำรวจรังปลาช่อนนะครับผมถ้าเกิดเรามาตกปลาในช่วงเดือนพฤษภาช่วงนี้นะครับปลากำลังจับคู่กัดรังนะครับผม Cool Zaa จะพาไปสำรวจรังปลาช่อนยักษ์นะครับผมที่เขื่อนห้วยหลวงจะเป็นหน้าตายังไงนั้น เราไปติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับผม สามตุลาคม พศสองสี่สามหก ไม่ทราบว่าทุกคนเกิดกันหรือยังครับ พศสองสี่สามหก ประเทศสยามได้ทำสนธิสัญญากับประเทศฝรั่งเศส ในเขตแดนโดยตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ลศจุดหนึ่งหนึ่งสอง ข้อสาม ห้ามมิให้ประเทศสยามตั้งกองกำลังทหารในเขตรัศมี ยี่สิบห้า กิโลเมตร วัดจากฝั่งแม่น้ำโขง กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมผู้บัญชาการทหารลาวพวนซึ่งตั้งฐานทัพอยู่บริเวณเมืองหนองคายริมฝั่งแม่น้ำโขง ณ ขณะนั้นจึงจำเป็นต้องย้ายกองกำลังมณฑลลาวพวนตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสโดยพิจารณาหาพื้นที่ทางตอนใต้พบว่าพื้นที่บริเวณหนองนาเกลือห่างจากที่ตั้งเดิมประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรมีความอุดมสมบูรณ์จึงได้ย้ายฐานทัพและพลเมืองมาตั้งเมืองใหม่ขึ้นและตั้งชื่อว่าเมืองอุดรธานีเมื่อปีพศสองสี่สามหก พื้นที่บริเวณโดยรอบเป็นพื้นที่ราบกว้างใหญ่มีแหล่งน้ำพอเพียงเพื่อใช้อุปโภคบริโภคโดยมีลำน้ำสำคัญได้แก่ลำห้วยหมากแข้งห้วยแดหนองสำโรงหนองขอนกว้างหนองวอซอและหนองนาเกลือซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์หลังจากนั้นเมืองอุดรได้มีการขยายและพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการน้ำจนมาเป็นรูปแบบเขื่อนดินชื่อเขื่อนห้วยหลวงณปัจจุบัน มา ถึงแล้วครับเขื่อนห้วยหลวง ถ้าชอบกดไลค์นะครับผม ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับ วู้ กัดเหยื่อช่อนสะพึงของเจินจาเมก้านะครับผมตัวสีชมพู นะครับ โอ้โห ยอด yes นั่นก็คือประวัติคร่าวๆที่ Cool Zaa เล่าแบบย่อๆให้ทุกคนได้รับทราบที่มาที่ไปของเขื่อนห้วยหลวงนะครับผมเสน่ห์ของเขื่อนห้วยหลวงนะครับถ้าพวกเราเป็นนักผจญภัยนักตกปลาพลาดไม่ได้เลยที่จะมาชมเสน่ห์ความงดงามนะครับผมความอุดมสมบูรณ์ทางด้านธรรมชาตินะครับที่เขื่อนห้วยหลวงแห่งนี้นะครับผมและน้ำที่นี่นะครับผมใสสะอาดปราศจากมลพิษนะครับผมและที่สำคัญนะมีปลานานาพันธุ์ให้เราเลือกตกปลานะครับไม่ว่าจะเป็นสายหน้าดินไม่ว่าจะเป็นสายเหยื่อปลอมเหมือนที่ Cool Zaa มานี้นะครับผมและเสน่ห์ที่เป็นไฮไลท์ของเขื่อนห้วยหลวงก็คือปลาชะโดนั่นเองนะครับผมสถิติจากบันทึกนะครับนักตกปลาเอาปลาชะโดขึ้นที่นี่นะครับผม สิบเก้าจุดสอง โลนะครับผมล่าสุดยังไม่มีใครทำลายสถิตินี้ได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับ Cool Zaa จะพาสำรวจหมายรังปลาช่อนใหญ่นะครับผมรังปลาช่อนใหญ่นะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับผมสำหรับเขื่อนห้วยหลวงนะครับผมที่เขื่อนห้วยหลวงนะครับผมนักตกปลาจะต้องหาเวิ้งนะครับผมเวิ้งนี้แหละครับผมจะเป็นน้ำไม่ลึกนะปลาช่อนจะเข้าไปกัดรังนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลาช่อนจับคู่นะครับเพื่อรอเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับผมปลาช่อนค่อนข้างจะหวงรังมากนะครับผมถ้าเกิดเราไป ใช้เหยื่อปลอมตีผ่านรังหรือไปกระตุ้นเร้าให้ปลาช่อนหงุดหงิดนะครับผมมีสิทธิ์นะครับที่เราจะได้ตัวปลาช่อนใหญ่นะครับที่เขื่อนห้วยหลวงดังนั้นวิธีการสังเกตนะครับสิ่งที่ปลาช่อนชอบมากที่สุดก็คือจะมีกอหญ้านะครับเป็นหญ้าลอยน้ำหรือเป็นหญ้าเน่าหญ้าแห้งนะครับผมที่เป็นสวะที่ปลาช่อนเอามากัดรังนะครับผมเพื่อจับคู่นั่นเองนะครับปลาช่อนถามว่าเคี่ยวไหมช่วงนี้เคี่ยวมากกัดยากมากนะครับผมบางทีเหยื่อลอยผ่านหน้าไม่กัดเลยก็มีนะครับผมเราจะต้องใช้วิธีการตื้อแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อนะครับผมเป็นเหยื่อเล็กบ้างเป็นเหยื่อมีใบเคาะบ้างหรือเป็นเหยื่อใหญ่บ้างนะครับผมเพื่อไปกระตุ้นเร้านะครับสัตว์นักล่าของตัวปลาช่อนเองเพื่อให้มาฮุบเหยื่อของเรานะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับเวิ้งนี้นะครับผมที่ Cool Zaa เข้ามานะครับผมจะมีหญ้าปิ่มๆนะครับผมมีผักตบชวาข้างล่างจะเป็นสาหร่ายนะครับผมนี่แหละครับผมแหล่งที่เป็นแหล่งรังปลาช่อนสังเกตเห็นไหมครับด้านหน้า นี่นะครับผมตรงนี้แหละปลาช่อนจะชอบมากนะครับเป็นร่องนะครับผมเป็นเวิ้ง มาดูไม้นี้นะครับนี่เห็นไหมครับร่องนี้แหละครับผมตามหลักการเลยครับมีหญ้าปิ่มๆนะครับผมแล้วก็ตีเข้าร่องลากผ่านกัดแล้วครับผมโอ้โหกระชากดูแรงกระชากนะครับโอ้โหตอนแรกก็นึกว่าปลาชะโดนะครับผมแต่ยังไง Cool Zaa ก็คิดว่าปลาช่อนแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับไซส์จะใหญ่ไหมเดี๋ยวอัดขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม เอาไม่ขึ้นเลยนะ Cool Zaa ใช้คันเวทแปดยี่สิบนะครับผมยาว เก้าจุดสอง ฟุตนะครับเล่นแบบยาวๆนิดนึงนะครับผมโอ้โหดูมุดดูมุดกระเพื่อมขึ้นมาเห็นตัวแล้วครับผมโอ้ยดูภาพช้า
ช่อนยักษ์
มั่นใจแล้วครับเป็นปลาช่อนแน่นอนนะครับผมมุดอย่างเดียวนะ ปกติปลาช่อนนะครับเวลากัดรังหรือจับคู่นะครับเขาจะไม่อยู่น้ำลึกนะเขาจะอยู่น้ำประมาณนี้แหละครับตื้นๆนะครับผมระดับเอวนะครับผมและมีสวะมีหญ้าเน่าหญ้าปิ่มๆน้ำแบบนี้แหละครับผมจะเป็นหมายที่ปลาช่อนชอบมาทำรังนะครับผมดูครับ มุดจนมองไม่เห็นดึงไม่ขึ้นนะ Cool Zaa จะต้องพายเรือเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ดึงขึ้นมาโอ้โหทั้งสวะทั้งปลาช่อนใหญ่มากนะครับโอ้โหดูด
ดูช่อนูยักษ์
ยกให้ดูครับผมสะใจไหมครับผมจริงๆแล้วรังนี้เนี่ยถ้า
วู้
Cool Zaa ตื้อต่อน่าจะมีคู่นะนะครับ
พระเจ้า
แต่ Cool Zaa มองดูแล้วเนี่ยพายุเข้านะครับดูพยากรณ์อากาศวันนี้ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม
สั่นไปหมดเลย
เป็นไงครับผมวันนี้มาถึงเขื่อนห้วยหลวงแล้ว เอฟ ซี ชอบไหมครับผมเทคนิคง่ายๆนะครับผมพายเรือหาเวิ้งให้ได้นะครับผมเป็นเวิ้งน้ำตื้นๆถ้ามีหญ้าปิ่มๆหรือมีหญ้าแห้งหญ้าเน่านะสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดตรงนั้นมีหญ้าแล้วก็สวะปิดข้างบนนะครับนั่นคือรังปลาช่อนนะครับผมจะเป็นปลาช่อนใหญ่เหมือนไซส์ Cool Zaa ที่ได้หรือเปล่าก็สุดแล้วแต่วาสนาหรือดวงของนักตกปลาและประสบการณ์ของนักตกปลาของแต่ละคนนะครับผมเนาะวันนี้ Cool Zaa เอารังปลาช่อนยักษ์มาให้ดู <laughs> ดูไม่มีที่ใส่ปลา Cool Zaa ได้เอาเชือกควายมามัดเลยนะครับผม
ที่ใส่ปลาอยู่กับพี่บี้ครับ ดูกินเหยื่อช่อนสะพึงของเจินจาเมกาเช่นเดิมนะครับผม มานะครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วตั้งแต่ตีห้านะวันนี้พวกเราทีมงานเน้นหานะครับตอนนี้ก็บ่ายสองเกือบบ่ายสามแล้วนะครับผมบ่ายสองห้าสิบสองนาทีนะ ฝนมาพายุมาเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูแต้มรวมนะครับผมมานะครับผมวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณน้าปูนะครับนี่น้าปูซ่าปลาสลิดซิ่งที่พาน้องๆเข้าหมายนะครับผมนี่นะครับน้าปูซ่านะครับผมพร้อมกับน้องฟานวันนี้กี่ตัว
วันนี้ได้ห้าแต้ม
ห้าแต้มพี่บี้นี่พระเอกของเราพี่บี้นะครับโอ้โห นี่ผลงานพี่บี้นะครับผมสุดยอดเลยน้องฟุกได้กี่แต้มลูก
หนึ่งแต้มครับผม
เนี่ยไม่ฟุกเลยนะ
ไม่ฟุกเลยครับวันนี้
ไหนปลาฟุกอยู่ไหน
นี่นี่
โอ้โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
หนึ่งแต้มครับ
ทวนทั่วเลยอ่ะของ Cool Zaa ได้กี่แต้มถามตัวเองก่อน
คุณไส้ได้กี่แต้ม
นี่ นะครับผม ใส่ big big เลยยังไม่ตายนะอันนี้ดู นี่นะครับผม เนาะฮะนี่เหรอห้าตัว เออแก๊งตบเด็ก
The best ครับห้าแต้ม
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเอ้ามีอีก
มีครับมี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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้โหลหนึ่งโอ้โหสำหรับวันนี้นะครับผมทีมงานเน้นฮามาเน้นปลาเรามาเยือนที่เขื่อนห้วยหลวงนะครับเรามาเช็คหมายให้กับ
โหลหนึ่ง
เอฟ ซี ได้ชมแล้วกันนะครับผมต้องขอขอบคุณน้าปูนะครับที่พาน้องๆเข้าหมาย นะครับผมวันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับติดไม้ติดมือติดไปนวมไปทุกคนนะครับผมโอเคนะครับผมพวกเราทีม
เน้นห้าไม่เน้นปลา
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มารีวิวหมายปลาช่อนยักษ์นะครับผมที่เขื่อนห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีแล้วพบกันนะครับผมเดือนมิถุนารับรองเลยว่าคอกออกเยอะมากนะครับผมไฮไลท์ของที่นี่ก็คือไปล่าปลาชะโดยักษ์แล้วก็ไปตีคอกกันช่วงเดือนมิถุนากรกฎาแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ